กำลังข้ามสะพานไทยลาวนะคะ ไปสุวรรณเขตนะคะ ตอนนี้อยู่บนรถนะคะ บนรถบัสข้ามเข้าเขตไทยลาวนะคะ จะไปบ้านแม่น้องระดานะคะ ตอนนี้แม่น้องระดารออยู่ฝั่งพุ่นนะคะ เอารถมารับทอดหนึ่งนะคะ เพิ่นเฮ็ดกับข้าวรอตั้งแต่ 4 โมงเช้าจนป่านนี้ 3 โมงเย็นยังบ่ทันถึงนะคะ ใจเย็นๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ บ่เคยมาจักเทื่อ ครั้งแรกเนาะ เนาะ รวยเนาะ ครั้งแรกในชีวิตเนาะ ประเทศลาวเนาะ
พี่น้อง
บ่เคยไปเนาะ นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศไปให้เบิ่งนำกันเด้อค่ะ บ้านเพิ่นอยู่กันคือทางไทยเฮาบ่นะคะ นะคะ นะคะ มาฮอดแล้วเด้อค่ะ บ้านแม่น้องระดานะคะ มีแต่
เพื่อนก็ได้บ่ใหญ่ดอก
มีน้า มีป้า มีลุงเนาะค่ะ นะคะ บ่ได้ถ่ายเห็นตอนแจกขนมเด็กน้อยนะคะ ตอนเช้าตั้งแต่แจกเสื้อผ้านะคะ ที่ FC ฝากมานะคะ นะคะ อยู่นี่พี่น้องกันเบิดบ่ยาย แม่นทั้งหมด
นามสกุลเบิด
ตระกูลเดียวกันหมดบ่ค่ะ
ออกมาน้ำหลังกันเลย
นี่แม่จักแม่ ลูกอยู่นี่มีจักแม่
โอ้ หลายเลย แม่หนึ่งมีสามคน สี่คนก็มี
สามแม่ค่ะเด็กแม่นั่นแหละ
แม่นั่นมีลูกสาว มีลูกสาวสอง และมีลูกชายคนหนึ่ง และหลานหกคน
หลานหก แม่
หลานหก แม่ละสอง มีลูกผู้นี้
มีแต่ตระกูลเดียวกันเด้อค่ะ นะคะ ยายเพิ่นหาข้าวมาให้กินนะคะ เพิ่นว่าแกงไข่มดแดงใส่หวายพะนะพี่น้อง เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บนะคะ นะคะ อาหารบ้านๆ
ชิมอยู่แล้วนะครับ
หมอรวยมักซิมนี่ ซิม
ไข่มดแดงสดๆ หวายสดๆ
ไปเอามาแต่ไสค่ะหวายยาย
หวายนี่ไปเอา เขาบ่อนปลูกในบ้านเขา ในทุ่งนาเขาเลยก็ไปขอซื้อนำเขา
ขอซื้อ
ไม่กี่หลอว่าเคยไม่กี่หลอจริงไม่กี่หลีไม่กี่โป่ง
แกงหน่อไม้ แกงหวายนะคะ ขนมจีนน้ำยา
ขนมจีน
แกงหน่อไม้ใส่ขี้โป่มนะครับ หากินยากก็ได้เสมอเลย บ่มีเลยละบ้านเนี่ยนะครับ แกงหน่อไม้ใส่ขี้โป่ม
เด็กน้อยก็บ่มีผู้ใดโตใหญ่ โตท่อๆกันเบิด ตัวน้อยตัวใหญ่เท่าๆกันเบิด บ่มีผู้ใดใหญ่เกินกันนะคะ นะคะ
ลูกหลานหลาย
หลายหลายแม่นพี่น้องเดียวกันเบิดป่ะครับเนี่ย
แต่แม่มีลูกสอง
โอ้พี่น้องเดียวกันเบิดเลยนะครับ
นะคะแม่น้องรัดดา แม่ของน้องแป้งนะคะ
แม่น้องว่าจะมาเดือนเดียวหรือว่าเขาจ้างมา
โอ้ยกำลังมั่นอยู่ฝากไว้ดู
เพิ่นว่าหมอรวยว่าสิมาอั่น
ขยายพันธุ์
เพิ่นโสด เพิ่นบ่มีเมียเพิ่นสิมาหาผู้สาวทั้งปีมีคนโสดอยู่บ่แม่ บ่อืด
อันนี้ก็โสด
โสด โสด
แม่ แม่บ่อืดบ่อืดนะค่าดองแพงปานใด
โสดโสดลูกติด
ค่าดองแพงปานใดบ่อืดบ่อืดนี่
โสดตัวตายแล้ว
เด็กน้อยเด็กเล็กโตเท่ากันเบิดพี่น้องบ่มีผู้ใดอ้วนผู้ใดจ้อยนะคะ
โสดแล้วก็บ่เอาเลย
น่าเสียดาย
เอาเลยโสดบ่เอาเลย
แค่เดียวกันเลย
นะคะ เพิ่นมาชมเชยเด้อ
โดนแล้ว
แค่บ่ได้เสียอะไรก่อนเป็นยังไง
ข้าง
ตัวแกงมาใหม่ลูกแบบ
แม่เพิ่นว่าแซ่บบ่แซ่บต้องกินลองเบิ่งนะคะ
หน่อยมาแล้วครับ
คือมาจอย
หน่อยแล้วเอาวงเลยนะครับ
กินข้าวกินข้าวกินข้าว มันจังมีแรงมีแรง
ก็ดีใจนะครับที่ ก็จะมาให้เดียว ครึ่งเดียว
นะคะพ่อแม่พี่น้อง FC มากินข้าวน้ำกันเด้อค่ะมันมีขนมจีนน้ำยา แกงหน่อไม้ แกงหวายใส่ไข่มดแดง อาหารพื้นบ้านนั่นนะคะ เพิ่นก็ต้อนรับ ตอนขนม ซื้อมากกับแจกเด็กน้อยหมดแล้วตอนนั้นบ่ได้ถ่ายคลิปนะคะบางท่านบางคน
เจ้าเสียมันจะหาง่าย
บัตรเอา
ไม้น่ะ
เอาไปว่าบ้านมัน
แจ้งพยาบาลไว้
ในบ้าน
ญาติที่เจ้าเสียแหละกะเวลาถ้านั่นตามหากันยังมาว่ะว่าน้องจันเนาะจะได้เริ่มต้นหานะสินะ หายสาบสูญพูดถึงหายสาบสูญนะนะ
อ๋อต้องมาคน ประเทศไทยมาต้องมาแข่งผู้ใหญ่บ้าน
แม่นจ้ะ
ตามประเพณีเพิ่นกฎระเบียบเพิ่นจะเป็นแบบนั้นนะเนาะห้องต้องนับถือกฎเพิ่น
ว่า หาที่เจ้าเป็นยังกะเจ้ารับผิดชอบ
แม่นเฮามาแป๊บเดียวก็ต้องแก้ ลุงเฮงว่ามื้ออื่นจังสิแจกเสื้อผ้านะคะที่ FC ฝากมา
น้องคนนับหลายหลายนำเลยมากครับ
ก็คนเดียว ก็ได้กับเขาละปัดปากอะไรก็ได้หันละ
ยังกินนมอยู่เนาะ
เจ้ามันออก
ไปใส่อ้วนอ้วนอ้วน จอย
บาทเพิ่นมี
มาแต่ตัวอีกเพียง แต่คนเนาะมา ก็สนิทนะ
นี่เท่านี้เหรอคะแม่
บ้านว่าเพิ่นว่าเก้า
ฮะ
ว่าเก้าคนมา
พอแล้วเก้าคนเด็กน้อยเดี๋ยวนะ3 4 5 6 7 8มา8คน
ยาวครับน้อง
บรรยากาศ
แห้งมามันบ่มีนะ
ผู้ใดเฮ็ดผู้ใดจะเอาใบอันนี้ไป
ผู้ใดไปแก้
ผู้ใดไปแกล้งแป้งบ่ เอาฝากคนไปเนาะ
เด้ดี
แล้วเพิ่นเอามาคืนเฮามันบ่
กินกินเขา
แป้งการันตีว่าน้องชิดแซ่บ
แซ่บแซ่บเยอะ
เฮ็ดก็แซ่บ
อ้วนอ้วน
กินนมอีกแล้ว
กินนมอีกแล้ว
งานยังได้ลงเพชรไหลข้างนม
กินได้ก็คือไม่แต่หวาน
จ้า
ลงแต่เช้าไปจัด
ในบ้านมีงานหยังคะ
งานบุญเฉลิมฉลองพระไตรปิฎก ประจำปีปีนี้เมือง มาจัดเห็นว่าเพิ่นเอาออกมาหัน
ค่ะ
แต่เก่าเพิ่นนั่นอยู่พุ่นบ้านนี้เพิ่นมาเอาจัดสมาคมโรงเรียน
จัดจักมือจักคืนนะ
มื้อละมื้อช่องคืน ช่องคืนช่องมื้อ
สองคืนสองมื้อ เอามันคือหาไม่ให้เฮากินแล้วก็เจ้าก็บ่มากินนำเฮา
กิน
แล้ว
หาเว้นมาแต่
หาโดน
ว่ามาฮอดคุย
ไก่ก็ดอเนาะไก่ไก่คักบักแน่
จนว่าทัวขา
จากอันจากด้านมานี่บ่แม่นบัก200กว่าโล
มันกว่า200
ไกลคักเนาะ
ไกล
ซ้ำ <laughs> ซ้ำบ้านเฮาไป
4 โมงแรก
ซ้ำบ้านเฮาไปสระบุรีพุ่นเนาะแม่ทินเนาะ
ไกล
ไกล
แต่เมืองนครมันนี่ยัง25 26หลัก
ไกลมาก
กิโลเลย
ก็อยู่แบบพี่แบบน้อง
แม่คอยน่ะก็ได้
พ่อ
ใช่ ใช่ ใช่แม่คอยน่ะก็ได้ เสียงเพลง
หมอรวยได้ยินเสียงเพลงหาวแล้วได้บ่มีผู้สาวติ แม่แล้วมานั่งเบิ่งเฮากินข้าวกันนะ ป้าทินบ่ปาก ป้าทินหิวข้าวนะคะ
น้ำเอามาแน่ น้ำเอามาแน่
อันนี้กินข้าวปุ้นก่อนข้าวมันจะมี
เพิ่งมาถึงค่ะ เพิ่งมาถึงตะกี้เนี่ย
กระจาด
ก่อน
ให้กินโซ่ให้เอฟซีเบิ่งเนี่ย
เอา กินตอนจิโป้มหมดวันหมู่ด้วยเนี่ย
เอ้ย นั่น เอามาแม่กินข้าว เจ้าของไปหากินยา
ตอนจิโป้ม
ยื้อเอาข้าวปุ้น
แซ่บๆ ครับอาหารเมืองลาวเห็นแซ่บๆ
เป็นตาเพิ่มน้ำหนักอยู่บ่
เมื่อยัง
แซ่บตัว หมอรวยว่าแซ่บ
หมอรวยมันแซ่บเบิดได้หยังก็แซ่บ นั่นก็แซ่บ อันนี้ก็แซ่บ มึงแอวก็บ่มี
เราเพิ่มน้ำหนัก
ปานนั้นเพิ่นว่าเพิ่นสิมาหาเมียทางไทยลาวว่าซั่น
หมดบ่
อายเพิ่นเด้อนี่คนโสด
เพิ่นเปิดเพลงแล้ว มันสงวนลิขสิทธิ์บ่ ได้อยู่มัน
คนละอัน
ให้เบิ่งบรรยากาศนำกันเด้อ บ้านแม่น้องลัดดานะคะ มาฮอดเกือบ 2 ทุ่มนะคะ ออกจากบ้านประมาณเที่ยงนะ หรือก่อนเที่ยงนะคะ ออกจากกาฬสินธุ์มาก่อนเที่ยง มาฮอดนี่เกือบ 2 ทุ่มนะคะ บรรยากาศบ้านอยู่ทางลาว
พูดหนึ่ง
ว่าไป พอดีไปเที่ยวไปห้าง ไปเที่ยวไปห้าง
ไป
จอยมาก
เด็กเด็กไปบ่ได้
พี่พี่พี่
จะกินนมไอ้คน
เออ
ทีมงาน
ย้ายบ้านบ่ได้ใช่ไหม
ไปถ่ายไทยเพิ่น อย่ามาถ่ายไทยกับของ ไทยกับของไทยมาสุดทาง
บ่แม่นจังซั่น
โอ้ย นนทิยาตีนแตกกับไทยเขาเจ้าเบิ่ง
อยากเห็นใบหน้าตอนกินข้าวน่ะนะ แสดงสีหน้าจังใด
สีหน้าแซ่บๆ
เอามันก็แซ่บแล้วเนาะ
แซ่บๆ เอาแซ่บ แซ่บเด้
อร่อยมากๆ นะคะ
ปลามาเหาะลาว
บ่เผ็ด ไม่เผ็ด บ่เผ็ด พอดีกินได้ ถ่าย เดี๋ยวตอนเช้าจะถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงเด้อค่ะ ตอนแจกของแจกเสื้อผ้านะคะ จะแจกตอนเช้านะคะ เมื่อตะกี้แจกขนมเด็กน้อยบ่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าเฮารีบนะคะ นะคะ กินข้าวเย็นด้วยกันนะคะ
เออนะ